จากนั้นเวลา 11:30 น.ได้เดินทางไปเยี่ยมศูนย์การเรียนรู้กสิกรรมไร้สารพิษ ของมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้ในการฟื้นฟูดินให้กลับมีชีวิต โดยมีพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นกำลังใจในการทำงาน คือ เมื่อจะทำงานอย่าหยิบยกเอาความขาดแคลนเป็นข้ออ้าง จงทำงานท่ามกลางความขาดแคลนให้บรรลุ จงทำงานด้วยความเต็มใจและซื่อสัตย์ หลังจากนั้นทั้งคณะก็ได้เดินทางกลับปฐมอโศกค่ะ ค่ะข่าวต่อมานะคะ สมณะเสียงศีลชาตวโร บรรยายธรรมที่โรงเรียนท่าม่วงราชบำรุงค่ะ เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม สมณะเสียงศีลชาตวโรได้รับนิมนต์ไปบรรยายธรรมเรื่อง เศรษฐกิจพอเพียง ที่โรงเรียนท่าม่วงราชบำรุง จังหวัดกาญจนบุรี มีนักเรียนเข้าร่วมฟังการบรรยายธรรมร่วม 1,000 คน ซึ่งทางโรงเรียนจัดงานวันโภชนาการเพื่อสุขภาพ ตามรอยพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยงานนี้ทางผู้อำนวยการโรงเรียนได้มอบใบประกาศนียบัตรขอบคุณที่ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียน1ใบด้วยค่ะ ค่ะข่าวต่อมาค่ะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเข้าเยี่ยมชมศูนย์เจาะวิจัยค่ะ เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา คณะตัวแทนสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ